อ่า ขึ้นไปรับไม่ต้องกลัวเอ๊ะไม่ใช่ชื่อฉัน ฉันไม่รับไม่ได้นะ รับไปก่อนแล้วถือลงมาถ่ายรูปครบทุกท่านเสร็จเนี่ย ท่านก็ค่อยส่งคืนเนาะขึ้นฝั่ง ซ้ายมือหันหน้าเข้าเวทีขึ้นฝั่งนู้นนะ เวลา โอเคพระแขกยืนคู่ท่านประหลัดเลยครับ นั่งค่อมได้หนึ่งคนไหม ได้ไหมครับ โอเค เรียบร้อยไปเอาเท่าที่ไหวนะ
เรียนท่านประธานชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรุงเทพมหานคร ท่านสุรภีวิเศษคุป ท่านวิทยากร นะครับคุณลิขิต ลิ้มรสรวย ประธานอพมกรุงเทพเขตยานนาวานะครับ คุณ นวลพร ยังล็อต ผู้แทนกรุงเทพมหานครพี่ๆอาสาสมัคร ท่านวิทยากรนะครับก็ ดีใจนะครับวันนี้ได้มาเจอกับ พี่ๆก็มาเห็นหลายๆอย่างนะครับตอนแรกก็ ไม่ค่อยคิดนะฮะพอใกล้เกษียณเลย ก็เห็นคนวัยเดียวกันมากขึ้นนะฮะ นะครับก็เริ่มเห็นอกเห็นใจอาสาสมัครมากขึ้นนะฮะ ครับก็ ต้องชื่นชมมากเลยมีพี่ๆที่ พี่ๆที่อาวุโสถ้าท่านรัฐมนตรีก็ใช้ว่า มีพี่ๆผู้มีประสบการณ์สูงหลายท่านนะครับ มาแบบไม่น่ามาถึงที่นี่แต่พี่ก็มาได้นะฮะ อันนี้ต้องอ่าต้องชื่นชมมากเลยอะฮะ ต้องต้องชื่นชมแล้วก็ผมก็กลับคิดว่าเอออพมเนี่ย แค่แค่พาตัวเองมาสู่กิจกรรมมาเจอกับเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ย ก็สุดยอดแล้วเพราะว่าไม่เป็นภาระสังคม เดี๋ยวต้องไปดูภารกิจบางอย่างของอพมกันใหม่ ว่าใครอายุแปดสิบขึ้นไปหรือเจ็ดสิบห้าขึ้นไปแล้วพาตัวเองมาทำกิจกรรมได้ไม่ต้องทำอะไรละ ก็ถือว่ามาทำงานแล้วล่ะเพราะว่าแค่พาตัวเองมาหาเพื่อนได้เนี่ยก็สุดยอดแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องไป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 ใส่ในเงื่อนไขอพม เพราะไม่เช่นนั้นแล้วพี่ๆที่กลุ่มที่ ที่มีประสบการณ์มากๆหรือ เจ็ดสิบห้าขึ้นไปสมมติอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยู่บ้านแล้วจิตใจ มันไม่ได้ แกร่งพอเนี่ย ก็สุดท้ายก็จะนำไปสู่มิติสุขภาพนะครับก็ชื่นชมจริงๆแล้วก็มีอพม รุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆอย่าเพิ่งดีใจนะครับใหม่ๆก็ห้าสิบนี้ก็ถือว่าใหม่แล้วนะฮะ นะครับก็มีรุ่นใหม่ๆหลายท่านเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นพลังสำคัญเหมือนกันที่จะช่วยงานในกรุงเทพมหานครที่มีสถานการณ์ทางสังคมมากขึ้นซับซ้อนนะครับทุกท่านทราบดีว่าเจอเคสในกรุงเทพมหานครมีความซับซ้อน เป็นคนต่างจังหวัดบ้างเป็นคนที่อยู่ในที่บุกรุกบ้าง เป็นคนต่างด้าวบ้างนะครับก็มีข้อท้าทายแต่พี่ๆก็สามารถที่จะใช้ประสบการณ์ ซึ่งมีประสบการณ์สูงมากผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ตอน รับประกาศเนี่ย กลัวกลัวประกาศจะไม่พอเหมือนกลัวว่าบางคนจะหลงแล้วขึ้นมารับหลายรอบอะครับ อ่ะก็เลยเอ๊ะยังยังแซวพี่แขกว่าเอ๊ะประกาศประกาศพอหรือเปล่านะครับก็แซวๆเพราะว่าเห็นมีพี่ๆเนี่ยมีความตั้งใจมากนะครับก็กิจกรรมที่นี่ถือว่าถือว่าต้องขอบคุณทางประธานชมรมแล้วก็คณะกรรมการชมรมนะครับที่ คิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าการที่จะให้พี่ๆมารวมตัวกันแล้วก็มีการแบ่งปันความรู้จากท่านวิทยากรในมิติต่างๆเนี่ยทำให้เราได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับนอกจากที่จะติดตามข่าวนะครับระหว่างกัมพูชากับไทยแล้วเนี่ยมันก็คิดว่าเราจำเป็นต้องมีความรู้ใหม่ๆนะครับที่จะ ให้ อาสาสมัครของเราเนี่ยได้รู้สถานการณ์ทางสังคม นะครับทั้งมิติกฎหมายแต่กฎหมายก็ ค่อยๆนะครับคืออพมที่อยู่หน้าผมในห้องนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องเรียนรู้อย่างรวดเร็วมากนะครับเพราะว่าประสบการณ์สูงอยู่แล้ว ค่อยๆเติมนะครับค่อยๆเติม แล้วก็ผมคิดว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ย การที่จะ ทำให้อพมที่จะดึงลูกหลานเราในครอบครัวเข้ามาเนี่ยผมว่าอาจจะต้องให้แต้มต่อ กับพี่ๆที่ดึง ลูกหลานหรือว่าคนในชุมชนที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเป็นส่วนผสม ของอพมเพื่อช่วยงานในกรุงเทพมหานครก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับก็อยากจะฝากพี่ๆด้วยจริงๆแล้วอพมเราทั่วประเทศเนี่ย เรามี สามแสน สามแสนแปดใช่ไหมฮะ สามแสนแปดถือว่าเยอะมากในกรุงเทพในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ แปด แปดพันกว่าคนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับแต่ยังไงก็ตามปัญหาในกรุงเทพมหานครนั้นมัน เป็น กลุ่มผู้ประสบปัญหาทางสังคมสูง นะครับอยู่กระจายทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นการมีอาสาสมัครเข้ามาทำงานนั้นก็จะช่วยลดความเสี่ยงของผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะครับที่จะให้เข้าถึงบริการสวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทั้งส่วนกรุงเทพมหานครแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ บริการอยู่ในกรุงเทพมหานครน่ะจะทำให้พี่น้องเหล่านี้นะครับได้รับความช่วยเหลือรวมถึงส่งต่อนะบางทีเราก็ต้องส่งต่อพี่น้องเหล่านี้นะครับหรือผู้ประสบปัญหาทางสังคมในให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าในต่างจังหวัดด้วยก็มีนะครับหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวของเขายังไงก็ตามนะครับก็อยากเรียนพี่ๆว่า ในส่วนของกระทรวงพม ในส่วนของกระทรวงพมเรามีสองเรื่องที่เป็นภาพใหญ่ๆนะครับเคลื่อนคือวิกฤตประชากร วิกฤตประชากรก็แบ่งเป็นเรื่องเด็กเยาวชนเรื่องผู้สูงอายุเรื่องคนพิการเรื่องวัยทำงานแล้วก็เรื่อง ระบบนิเวศก็คือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมหรือว่า ที่เราพูดถึงพื้นที่สร้างสรรค์อะไรทำนองนี้นะครับหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับมิติที่อยู่อาศัยห้าเรื่องเพราะฉะนั้นที่พูดถึงห้าเรื่องเราจะเห็นว่าทุกช่วงวัยเลยมีข้อท้าทายหมดเลยเพราะว่ามันเป็นวิกฤตประชากรเนี่ยก็คืออัตราการเกิด ที่น้อยลงทุกที นะครับคนรุ่นใหม่เขาบอกว่า เลี้ยงหมาเลี้ยงกว่าเลี้ยงลูกดีกว่าเลี้ยงลูกแล้วนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเลือกที่จะ มีเลี้ยงเลี้ยงแมวเลี้ยง สุนัขมีสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเขาเขาไม่ไม่มีบุตรครับอันนี้ก็มันนำไปสู่ ส่วนหนึ่งนำไปสู่การ อัตราการเกิดที่ต่ำในขณะที่กลุ่มวัยอย่างพี่ๆอาสาสมัครถ้าย้อนไป พี่ๆคงจำได้แหละ ถ้าย้อนไปสักสามสิบปี นะครับก็จะเห็นคนรุ่นรุ่นรุ่นพวกพี่เมื่อย้อนไปสามสิบใช่ไหม ก็หมายความว่าพี่ๆจะไม่เห็นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ถูกไหมพี่ๆเพราะว่าเป็นยุคนั้นเนี่ย ก็คืออาสาสมัครก็จะเป็นคนรุ่นวัยทำงานเป็นหลัก นั่นเป็นเพราะว่าการดูแลสุขภาพความก้าวหน้าทางการแพทย์ นะครับทำให้ ช่วงวัยนะครับ ในผู้สูงอายุก็กลายเป็น สังคมผู้สูงอายุซึ่งประเทศไทยมาเร็วมาก อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นนโยบายหลักนอกจากห้า วิกฤตประชากรแล้วก็คือเรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กระทบ กับกลุ่มเปราะบางมากๆเลยเช่น การซ่อมบ้านเราใช้สังกะสีเนี่ยผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่อายุมากสุดในห้องนี้แล้ว นะครับแล้วอยู่ในพื้นที่ แล้วมีความร้อนสูงมากมีอากาศในสภาพ อากาศหน้าร้อนบ้านเราเนี่ยแล้วเป็นบ้านสังกะสีแล้วมันแคบๆถึงตายได้นะครับอุณหภูมิมันวิ่งขึ้นไปผสมกับความร้อนจาก สังกะสีอันนี้เทียบให้พี่เห็นว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากกว่ากลุ่มอื่นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โลกมันกำลังเดือดนะครับแล้วก็ทำให้อุณหภูมิเข้ามาหรือว่าในสถานการณ์ที่น้ำท่วม นะครับเวลาวิกฤตน้ำท่วมจะเห็นว่า ผู้สูงอายุก็ดีผู้พิการก็ดีคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยการย้ายต่างๆหรือแม้แต่เด็กเล็กนะครับเดี๋ยวนี้เด็กจมน้ำตายมันผิดกับรุ่นตอนพี่ๆเป็นเด็กๆผิดกับตอนผมเป็นเด็กๆคือผมว่าพี่ๆเหล่านี้ ที่ว่ายน้ำที่ว่ายน้ำว่ายน้ำได้ตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้เรียนมาถูกไหมฮะ อันเนี้ย พี่ๆเนี่ยรุ่นรุ่นว่ายน้ำเป็นตั้งแต่กำเนิดเนี่ยก็เรียกครับ ก็คือว่าโตขึ้นมาอยู่กับน้ำแล้วก็ว่ายได้ นะครับอยู่บ้านริมน้ำแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย จมน้ำครับ เพราะว่าไม่มีทักษะพ่อแม่อาจจะไม่ไม่ได้อยู่ นะครับเหมือนธรรมชาติในอดีตอันนี้ก็ให้เห็นว่าวิกฤตเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นได้เนี่ยคือคือสองภาพใหญ่ๆแต่ขณะนี้วิกฤตที่หนักกว่านั้นนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องกัมพูชานะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจครับ ขณะนี้ถ้าฟังนักเศรษฐศาสตร์ผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะครับผมเป็นนักสังคมสงเคราะห์กับรัฐศาสตร์ แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าขณะนี้ ครึ่งปีหลังเนี่ย วิกฤตดิ่งมากครับ จะกระทบเขาบอกว่าให้กอดเงินสดไว้แต่ในความเป็นจริงผมคิดว่าคงไม่จำเป็นละฮะ นะครับเราก็สามารถที่ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และปีหน้า ปีหน้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ไปเนี่ยวิกฤตจะดิ่งอย่างมากเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วมันจะแก้ปัญหายังไงและผลกระทบก็คือกลุ่มเปราะบาง กระทบก็คือพวกเราเพราะฉะนั้น การใช้จ่ายอะไรต่างๆความไม่ระมัดระวังหรือว่าเขาบอกว่าตัวชี้วัดหนึ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็คือ โจรจะมากขึ้น ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอันนี้ก็จะเราก็จะเห็นในสังคมที่แบบมันแบ่งปันแล้วมันไม่พอ มันก็เกิดการแย่งชิง มันแย่งชิงไม่พอมันก็เกิด นะครับเป็น โจรกรรมเป็นไปไกลกว่านั้นนะครับลักขโมยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ให้เห็นสถานการณ์ว่าวิกฤตกำลังจะมาในขณะที่คนที่เป็นอพมรุ่นใหม่ หรือรุ่นผู้แทนกรุงเทพมหานครน้องนวลพรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าถ้าไม่วางแผนข้างหน้าก่อนเขาเกษียณกันเนี่ย กรุงเทพมหานครจะจมน้ำไง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งผมก็จะว่าแต่ว่าถ้ากรุงเทพมหานครจมน้ำ ในห้องนี้ ครึ่งห้องครับไม่จมน้ำครับ เพราะไปก่อนน้ำท่วมครับ นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะ สามสี่สิบ ปีนะครับซึ่งซึ่ง คนที่พูดบนเวทีกับพี่ๆส่วนหนึ่งก็ไม่เป็นภาระในการน้ำท่วมครั้งต่อไป นะครับที่ที่เขาบอกว่ากรุงเทพมหานครจมน้ำแต่ให้เห็นว่าทิศทางภัยพิบัติเนี่ยมันรุนแรงจริงๆนะครับก็ อยากจะเรียนพี่ๆยังไงก็ตามนะครับก็ ในส่วนของทักษะที่พี่ๆได้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ค่อยๆนะครับอยากให้อันดับแรกผมคิดว่า พี่ๆดูแลกายจิตอารมณ์ นะครับ ให้ให้ได้ก่อนผมว่านี่คือยอดเยี่ยมแล้วที่ผมคิดเมื่อกี้เรื่องจริงนะครับที่บอกว่าจะต้องใส่เงื่อนไขให้กับอพม ที่อายุมากว่าแค่ออกมาทำกิจกรรม ไม่เป็นภาระสังคมไม่ไม่ออกมาก็ไม่เป็นภาระลูกหลานแล้วนะครับอาจจะเป็นภาระเพื่อนในห้องนี้นะครับนิดหน่อยนะครับก็เพื่อนก็ต้องช่วยหน่อยนะครับคือแบบออกจากบ้านอุตส่าห์ช่วยตัวเองมาได้ก็มาช่วยเพื่อนนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอีกอย่างนะบอกว่าเอออยู่อยู่คนเดียวได้นะแต่มาที่นี่ก็ช่วยเพื่อนนี่คือความน่ารักเมื่อกี้ยังยังแซวๆกันเลยว่า เวทีที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้เราไม่ได้กลัวเรื่อง อ่า เวทีมันจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับแต่กลัวเวทีจะรับอายุไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> เนื่องจากพี่ๆมารวมอยู่หน้าเวทีหมดก็เป็นภาพที่น่ารักมากภาพนี้ถ้าส่งไปไหนเข้าประกวดที่ไหนไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นภาพยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่รวมอายุสูงสุดอยู่ในมุมหนึ่งก็ด้วยก็ได้นะฮะก็ คิดว่ามาเจอพี่ๆก็ผมธรรมดาเครียดนะครับแต่วันนี้ไม่มาเจอพี่ๆแล้ว รู้สึกว่าผ่อนคลาย ได้ได้ได้เจอพี่ๆแล้วก็ดีใจนะครับมาช่วงเช้าแล้วพี่ๆก็ มี นำสุขภาพที่แตกต่างกันมา นำ นำมาซึ่งความสุขดูแล้วแต่ละคนเหมือนแบบ มาแล้วมารวมกันมาแบ่งปันกันมาเห็นเพื่อนพ้องน้องพี่ สิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่าอยากให้อยากให้ช่วยกันไม่เฉพาะเราจัดการตัวเองแล้วแต่ในสภาพแวดล้อม เพื่อนๆด้วยกันเนี่ย ควรจะดูแลเอาใจใส่บางคนเข่าไม่ค่อยไหวแล้ว ก็ต้องช่วยประคับประคองเราจะเดินเท่าเดิมตอนเราสามสิบ สี่สิบไม่ได้แล้วครับเราเราต้องดูก่อนว่าเราจะเดินเร็วหรือช้าไม่ใช่เราเป็นผู้กำหนดแล้วนะครับ จะคนข้างหน้าเราจะเป็นผู้กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูเพื่อนๆ พี่ๆนะครับประคับประคองกันจริงๆโลกใบนี้สำคัญก็คือความสัมพันธ์ที่จะอยู่ร่วมกันซึ่งผมคิดว่า พวกพี่ๆเนี่ยได้มีสิ่งนี้เป็นยีนอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าการดูแลผู้อื่นการใส่ใจสังคมแต่ก็อยากให้ ดูแลกันเองมากขึ้น นินทากันเองน้อยลง นะครับแล้วก็เห็นอะไรที่มันแบบไม่โอเคของเพื่อนก็ให้มองว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นเช่นนั้นผมเชื่อว่าอาสาสมัครเราจะทั้งทำงานสนุกแล้วก็มีความสุขผมเชื่อว่าพวกพี่เกินครึ่งนะครับน่าจะฟังในในเกี่ยวกับมิติศาสนาขออภัยมีพี่ๆมุสลิม ว่าเกี่ยวกับพระเจ้าก็ดีเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็ดีเราฟังมาเยอะแล้วแต่ว่าถ้าเราเอามาจับวางใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงน่าจะทำให้มีความสุขแล้วก็ถ้าใครยังไม่รวยก็คงไม่ต้องคิดเยอะครับ ก็คือทำหน้าที่เพราะมาไกลแล้วไม่ต้องคิดว่ารวยหรือไม่รวย นะครับก็อยากให้ ปล่อยวางให้ได้ในบางเรื่องผมไม่ได้หวังอะไรจากพี่ๆนะครับผมคิดว่าถ้าพี่ๆดูแลกายจิต อารมณ์ได้แล้วก็สามารถดูแลสภาพแวดล้อมค่อยๆขยับ พี่ๆก็ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสังคมได้นะครับเชื่อเชื่อเหลือเกินว่าพี่ๆก็ก็จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือสังคม นะครับได้ ตลอดไป อย่างไงก็ตามนะครับในส่วนของทิศทางของอาสาสมัครมันก็จะมีอาสาสมัครที่พี่ๆจะใช้ประสบการณ์ได้มันก็จะมีเรื่องผู้ช่วยคนพิการก็ดีหรือผู้บริบาลก็ดีส่วนนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่ามีส่วนของค่าตอบแทนอยู่ด้วยผมเข้าใจว่าพี่ๆอาสาสมัครไม่ว่ากรุงเทพมหานครหรือในภูมิภาคที่ผมพบเจอก็ ส่วนหนึ่งมีใจเหนือกว่า เหนือกว่าฐานะนะครับหมายความว่าฐานะ อาจจะไม่ได้มีความพร้อมอะไรมากแต่มีหัวใจที่จะมาดูแลสังคม ก็เจอพี่ๆในภูมิภาคก็ไม่แตกต่างกันเลยก็คือว่า วันนี้มาประชุมอพมแต่บ่ายนี้ไม่ได้ฉันพอดีไปรับจ้าง ทำงานต่อสิ่งเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่แบบเป็นเป็นความงดงามอย่างยิ่งก็อยากจะให้กำลังใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ๆอพมนอกจากสุขภาพกายใจแล้วเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจพี่ๆที่จะไปทำหน้าที่ในครอบครัวก็ดีในชุมชนต่างๆก็ดีที่ไปเจอกับสถานการณ์ในพื้นที่แล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าการที่พี่ทำงานเพื่อสังคมก็จะนำพาให้พี่ก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในชีวิตนะครับสุดท้ายนี้ต้องกราบขอบคุณท่านวิทยากรนะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆในเขตกรุงเทพมหานครที่เป็นอาสาสมัครขอบคุณน้องนวลพรนะครับผู้แทนกรุงเทพมหานครขอบคุณท่านประธานอพม ชมรมอพมแล้วก็คณะกรรมการชมรมทุกๆท่านนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่มาใช้โอกาสรวมกันในเวลานี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูงนะครับ